โอ้โหวันนี้เรามาเจอกันในวันที่คนไทยเนี่ยกำลังติดตามเชียร์อยู่พอดีเลยนะคะสำหรับแอนนาเสือกับเวทีนางงามจริงๆแล้วถ้าย้อนดูเนี่ยเวทีนางงามในช่วงที่ผ่านมาทั้งในไทยแล้วก็ในระดับสากลในระดับต่างประเทศเองเนี่ยเราเห็นในแนวโน้มการแข่งขันของตลาดนางงามเป็นยังไงบ้างคะมาวิเคราะห์มาประเมินกันหน่อยค่ะอาจารย์
ครับผมต้องแยกเป็นนางงามสไตล์เดิมๆแบบโบราณ
อืม
ตลาดกำลังถูก disrupt หรือถูกกระชากเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่
ค่ะ
นะครับสำหรับถ้าเราจะสามารถให้มันขยายตัวและยิ่งใหญ่กว่าเก่าไปอีกก็ต้องเป็นสไตล์ใหม่
ค่ะ อืม
ซึ่งผมวิเคราะห์ให้ฟังได้ว่าสไตล์ใหม่ควรเป็นยังไงสไตล์เก่าที่กำลังถูกกระชากเปลี่ยนให้ลดลดน้อยถอยลงเนี่ยเป็นอย่างไรถ้าเริ่มจากสไตล์เก่าแบบที่เราคุ้นเคยนะครับการประกวดนางงามธรรมดานางงามขาอ่อนนางงามหน้าสวยธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเราเห็นง่ายๆเลยครับมันเป็นตลาดขาลงลงสุดพอสมควรแล้วด้วยดูได้ยังไง
อืม
Miss Universe ที่ใหญ่ที่สุดในโลกสถาปนามาตั้งยาวนานตั้งแต่ตอนพวกเอ่อผมก็อายุมากขึ้นมาเยอะแล้วตั้งแต่ผมเป็นเด็กผมก็เห็น
ค่ะ
ก็เกิดแล้วทำไมถึงขายลิขสิทธิ์ให้คนอื่นที่นอกประเทศตัวเอง โดยที่บังเอิญคนไทยไปซื้อด้วยบังเอิญเนี่ยนะครับ
อื ม
แล้วขายราคามันแสนต่ำ เตี้ยเลี่ยดินขนาดนี้ก็แสดงว่า ตลาดมันต้องไม่มันต้องมีปัญหาไม่งั้นเขาไม่ขายเหมือนในตลาดหลักทรัพย์หรือตลาดอื่นก็ตามราคาลงมากๆและก็ ยากลำบากในการที่จะเดินงานต่อเขาก็ขายทิ้ง และนี่ก็คือตัวอย่างชัดๆเลยไอ้ตัวใหญ่สำคัญมาก
อืม
Miss Universe เนี่ยกำลังมีปัญหาแน่นอนมาหลายปีแล้วล่ะและมันก็เลยทำให้ผู้จัดคิดว่าขายทิ้งได้เงินดีกว่าเดินต่อให้เหนื่อยยากอันนี้มันตัวอย่างชัดๆเลยนะครับแล้วก็ไม่เพียงตัวตัวนี้ครับตัวอื่นก็เช่นกันครับไอ้ตัวตัวเอ่อมิสอะไรทั้งหลายที่มีอยู่สองสามตัวตัวตัวแบบปลีกย่อยอย่าไปนับเพราะมันก็เป็นตัวปลีกย่อยซึ่งมันก็ไม่ได้มีสาระสำคัญเนี่ยนะครับผมคิดว่าตลาดนางงามกำลังเจอ disruption ต้องเจอต้องทำได้ S curve ใหม่ถ้าไม่งั้นน่ะมันขึ้นไปไม่ได้ ผมคิดว่าตัวเลขมันไม่เคยโกหกผู้ใดถ้าเราสังเกตดูจะสังเกตเห็นไหมครับว่าการความนิยมในการประกวดเนี่ยก็ลดลง
อืม
นะครับแล้วก็การที่จะให้คนมานั่ง จ้องจอทีวีแบบเดิมๆที่ออกทีวีแบบเดิมๆก็น้อยลงก็มีโซเชียลมีเดียอื่น
อืม
มาแล้วก็การใช้นางงามที่สำเร็จแล้วไปใช้ประโยชน์เนี่ยก็มีตัวแข่งขันเยอะ มีอินฟลูเอนเซอร์แบบอื่นมีอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นเหตุทำให้ตลาดมีการแข่งขันจากลักษณะอินฟลูเอนเซอร์แบบอื่นเพราะนางงามปกติก็เอาไปใช้เป็นแบรนด์เป็น ambassador เป็นอะไรต่างๆนานาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ
นั่นเราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่ามันไม่มันมันกำลังตกตกแน่ๆ
อืม
และมันอาจจะเกิดความรู้สึกกังขาคนเข้าประกวดก็ไม่อยากประกวดเพราะส่วนใหญ่ก็กูคิดว่ามีการล็อกกันมา เรียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ก็อาจจะคิดอย่างนั้นจริงไม่จริงก็ต้องไปดูกันตามเวทีต่างๆที่เราเคยเป็นกรรมการประกวดผมก็เคยเป็นกรรมการประกวดอยู่หลายเวทีก็เราก็คิดว่ามันมีหลายองค์ประกอบทำให้ความเสื่อมความนิยม
อืม อืม
ผู้หญิง ก็ไม่ค่อยอยากประกวดมากเหมือนเมื่อก่อนเพราะมีเวทีอื่นแสดงออกสิทธิสตรีก็สูงขึ้นเท่าเทียมขึ้น
อืม
บริบทสังคมก็ให้โอกาสผู้หญิงได้ก้าวหน้าไปด้วยอาชีพและสิ่งดีๆอื่นๆมากมายที่ใช้สมองใช้ความรู้ดูจากมหาลัยนะครับผู้หญิงไปเรียนหนังสือมากขึ้นได้ปริญญาที่แข่งกับผู้ชายมากขึ้นเข้ามหาลัยเยอะกว่าด้วยซ้ำในบางประเทศหรือหลายประเทศแล้ววิชาชีพที่เคยเป็นของผู้ชายก็เป็นของผู้หญิงไปเยอะขึ้นเช่นวิศวะเช่นอะไรอย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับเราจะเห็นว่ามีช่องทางบันไดสังคมให้เลื่อนขึ้นเยอะง่ายขึ้นกว่าเก่าไม่ต้องใช้ความสวยอย่างเดียว
อืม ค่ะ
เป็นเหตุทำให้เกิดการกระชากเปลี่ยนแล้วสื่อมวลชนก็โดนกระชากเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่
อืม
digitalization
ค่ะ
social media มามันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้มันบรรจบกันหลายอย่างที่ทำให้ตลาดนางงามถ้าพูดโดยสรุปผมว่ากำลังอยู่ขาลงและจะลงฮวบฮาบต่อไปเรื่อยๆถ้าไม่ disrupt ด้วยวิธีใหม่ๆที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ของเวทีนางนางงามแบบเป็นที่นิยมเสมอเพราะคนเราในโลกเนี่ยนิยมความงดงามตั้ง ห้าพัน ปีประวัติศาสตร์ลายลักษณ์อักษรเนี่ยเขานิยมคนงามทั้งนั้นอ่ะแล้วเขานิยมกันทั้งสิ้นเนี่ยนางงามเนี่ยเป็นที่นิยมแต่ต้องมาในรูปแบบใหม่เป็น
อืม
S curve ใหม่เป็นตัวกระชากตลาดแบบใหม่ตลาดนางงามแบบใหม่จึงจะเกิดขึ้นแต่แบบเดิมผมว่ามีแต่ซบเซาแล้วอาจจะค่อยๆสูญหายตายจากหรือว่า
ครับ
ความนิยมลดลงเรื่อยๆแล้วก็จะถูกขาดทุนย่อยยับจะอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นอาการแบบนี้
อืมค่ะ
มากขึ้นมากขึ้นครับแล้วก็สิ่งที่คนอยากทำตอนนี้พยายามจะแก้มันแก้ผิดคือไปเอา เอา curve ตัวเดิมมาแก้เล็กๆน้อยๆนะมาดราม่ามันมากขึ้นมาสร้างประเด็นในกระแสเพื่อพยายามจะจุดกระแสพยายามสร้างความอลังการความหรูหราความสนุกพยายามจะสร้างความรู้สึกว่าเอ้ยนางงามนี่มันไม่ต้องแบบเดิมๆนะ หน้าตารูปร่างต้องเปลี่ยนไปก็ได้แต่การสีผิวแต่งการแต่งหน้าการแต่งตัวรูปแบบนี่เป็นการแก้ที่เปลือกห่อหุ้มหมด
ครับ
ซึ่งมันแก้แก้ไม่ได้จริงหรือบางทีก็อาจจะพยายามจะ ไปหา market niche เล็กๆเช่นให้มีมีการประกวดคนที่แต่งงานแล้วหรือการประกวดคนหลากหลายเพศมากขึ้นอันนี้เป็นทางการเอาตัวรอดของสภาพที่ของเก่ามันไปไม่ค่อยได้
อืม
ครับอาจารย์เกรียงศักดิ์ครับ
แล้วพยายาม เอา
ครับ
เอาคนอย่างนู้นอย่างนี้มานี่เป็นวิธีแก้แบบอาจจะไม่ตรงจุด
อืม
และมันอาจจะทำให้ช่วยช่วยประทังเฉพาะกลุ่มได้เล็กน้อยครับ
ครับพยายามพยายามจินตนาการตามอาจารย์ว่าถ้าอย่างนั้นเราจะสร้าง
แต่
New S Curve ใหม่หรือว่าการประกวดรูปแบบไหนดีนะถ้าขึ้นชื่อว่าประกวดนางงามก็เอาผู้หญิงที่มีความงามมาประชันกันแล้ว New S Curve ใหม่อาจารย์มองว่ามันทำยังไงได้บ้างครับ
ผมเนี่ยคิดเรื่องพิเศษอันหนึ่งที่ผมคิดว่าจะขับกระชากเปลี่ยนไปตรงตามเทรนด์ของตลาดเศรษฐกิจ
ค่ะ
ด้วยเพราะว่านางงามเนี่ยถูกมาใช้เป็น brand ambassador ได้ถ้าใช้อย่างถูกต้อง
อืม
ไปโยงกับโลกธุรกิจที่กำลังโตโตตัวหนึ่งคือ wellness trend ในโลกสวนกระแสโควิดเลยครับ
ค่ะ
ธุรกิจทั้งโลกสามปีนี้ซบเซามี wellness ที่โตขึ้นโตเอาโตเอาในโลกเป็นเป็นโลกทั้งทั้งที่เป็นแค่
อืม
wellness ด้าน medical แต่ถ้าเรารวม wellness ที่ไม่ใช่เรื่องการแพทย์และไม่ไม่ non medical ด้วยจะยิ่งตัวเลขมากกว่านี้อีกขนาดตัวเลขแบบประเพณีเดิมๆที่ยังวัดไม่ครบเนี่ยตลาดมันมีอันเดียวที่โตจริงๆก็คือ
ค่ะ อืม
wellness และเมื่อเป็นเช่นนี้ผมก็เลยคิดว่า
อืม
S curve ใหม่ต้องฉีกแนวและก็จะต้อง disrupt คือกระชากเปลี่ยนจริงๆนั่นคือเอาความงามไม่แพ้ของเดิมแต่ให้ศักดิ์ศรีผู้หญิงที่ประกวดรู้สึกไม่ใช่ขายแต่ผิวกายหรือรูปร่าง
ค่ะ อา
แต่ให้รู้สึกว่าตัวเองมีคอนเทนต์มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นผมบอกว่าถ้าประกวด Miss Wellness World อะไรเงี้ยหรือ Miss Wellness World Thailand Miss Wellness World เวียดนาม Miss Wellness World ลาว Miss Wellness World อเมริกาแล้วมาประกวด Miss Wellness World ด้วยกันเนี่ยมันจะมีคอนเทนต์เรื่อง Wellness ของกระแสโลกและเทรนด์ธุรกิจโลก มันก็มาตรงกับความคิดที่ผมเคยเสนอประเทศไทยมาหลายสิบปีสามสี่สิบปีนี้ว่าเมืองไทยควรเล่นแค่เรื่องไม่กี่เรื่องแต่เล่นให้เก่งเป็นที่สุดในโลกว่าเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองหลวงโลกด้าน
อืม อืม
wellness
ค่ะ
สภาพภาษาไทยผมเรียกว่าสุขสภาพสภาพแห่งสุขที่เป็น wellness ทั้งกายใจจิตแล้วเราสามารถประกวดนางงามแบบนี้เอาความสวยไม่แพ้แบบเดิมแต่มาบวกกับคอนเทนต์ให้เกิดความภาคภูมิใจเป็น
อืม
brand ambassador ทางสุขภาพของประเทศของบริษัทขององค์กรใครมายุ่งด้วยกันอันนี้ก่อนเนี่ยได้เปรียบถ้าไทยแลนด์เป็นเจ้าภาพเรื่องนี้ใหญ่โตที่สุดก่อนไทยแลนด์กลายเป็นประเทศที่มีโอกาสกระชากเศรษฐกิจขึ้นเป็น S curve ใหม่
อื
ไม่ใช่แบบเทคโนโลยีอื่นๆแบบ
ม
S curve ที่เราสู้ฝรั่งไม่ได้สู้จีนไม่ได้สู้ญี่ปุ่นไม่ได้เราต้องกระชากด้วยสิ่งที่เรามีคือคนไทยเป็นคนงดงามอยู่แล้วและมีสุขภาพดีโรงพยาบาลเราก็ถือว่ามาตรฐานโลกมีคนมาใช้บริการเยอะถึงขนาดเป็น wellness ด้านด้านกายนะครับการรักษาความสวยงามอะไรเรามีเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเราช่วยคนให้อายุอายุยืนหน้าตายังอ่อนเยาว์เจ็บป่วยน้อยๆอ่านะครับไม่ค่อยเป็นโรครักษาสุขภาพได้ดีมีองค์ความรู้ คือตลาดสุขภาพในแบบตรงๆแบบ
อืม
health เนี่ยโต ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกเลยนะครับ
ค่ะ ทีนี้
แล้ว
ค่ะ
ถึง หกเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี โลก
อา
แล้วไซส์ของมันเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี โลกด้วยซ้ำทั้งความโตและขนาดเนี่ยมันมันมากเลย
อืม
จี ดี พีโลกเทียบกันเนี่ยมันแค่
ค่ะ
สอง สาม สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ สอง สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าขณะที่ไซส์ของไอ้ wellness เนี่ยมันโตเข้าไป ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นมันสวนกระแส
อืม ค่ะ
ผมเลยคิดว่าไทยเนี่ยมีศักยภาพพวกเราทำเราเรียนโรงพยาบาลเราก็ดีและสิ่งที่ไม่ใช่มันมีการดูแลสุขภาพมีสปา มีการออกกำลังกายมีนวดแผนไทยมีสมุนไพรมีอาหารเสริมฉะนั้นกิจการใดๆก็ตามที่เกี่ยว wellness ไม่ว่าอ้อมหรือตรงถ้ามาเกาะกับ wellness และไทยแลนด์ทำก่อนเนี่ยนะ
อืม
ผมว่าเราติดตลาดโลกเบอร์หนึ่งได้เลยและจุดเด่นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ค่ะ
เก้าสิบ ปีที่พวกประเทศไทยพยายามจะทำผมเชื่อว่าถ้าประกวด
อ๋อ
Miss Wellness World Miss Wellness World Thailand และให้ทั่วโลกมาประคันประชันกันในเมืองไทยเนี่ย ผมคิดว่ามันจะช่วยเศรษฐกิจไทยช่วยคนยากคนจนช่วยคนรายได้สูงคนที่กับดักรายได้ปานกลางและแบรนด์ไหนมาโยงกับไทยแลนด์ในด้านนี้เนี่ยนะครับกิจการจะโตเร็วกว่าแบรนด์ที่มาเกาะทีหลังหรือตามกระแสทีหลัง
อืม
และถ้ามาช่วยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนให้มันเกิดเป็นเมืองหลวง
อืม
wellness โลกผมว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะเห็น เห็นเห็นดวงตะวันตัวใหม่เป็น S curve ใหม่เกิดขึ้นเพราะคนไทยผู้หญิงไทยก็สวยอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับแล้วก็นิสัยดีอยู่แล้วแล้วก็มี ลักษณะเหมาะสมกับเรื่อง wellness จึงเป็นทูตสุขภาพหรือเป็น ambassador ทางสุขภาพเนี่ยดีที่สุดในโลกเราโปรโมทแบรนด์ไทยแลนด์เป็นไทยแลนด์คือ wellness อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
และสร้างเป็นเมืองหลวง wellness โลกแบบนี้ผมว่าจะตอบโจทย์ทั้งภาพใหญ่ประเทศตอบโจทย์รัฐบาลตอบโจทย์ธุรกิจตอบโจทย์ผู้ขายสินค้าตอบโจทย์ผู้ขายบริการแบรนด์การท่องเที่ยวมาเมืองไทยการทำมามองท่องเที่ยวเพื่อ wellness มากินอาหารเพื่อ wellness เรามาเป็นท่องเที่ยวสุขภาพอันดับสูงสุดของโลกอยู่แล้วเอาเทคโนโลยีมาช่วยเอาโรงพยาบาลมาหนุนเปลี่ยนโรงพยาบาลเราให้ได้ประโยชน์เต็มที่โรงบริษัทประกันภัยได้ประโยชน์นะครับแล้วก็คนชราอยากมาพักผ่อนเกษียณเมืองไทยซึ่งเราก็เป็นอันดับต้นของโลกอยู่แล้วก็จะดึง
อืม
wellness เข้ามาอย่างจริงจังผมเลยคิดว่าถ้าแต่เราทำต้องทำเป็นนะครับผมเนี่ย
อืม
พยายามเสนอว่าเราควรเอาประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีรัฐมนตรีประเทศต่างๆมาเป็นกรรมการส่วนหนึ่งนายกรัฐมนตรีไทยบางคนที่เป็นอดีตก็ได้หรือมีศาสตราจารย์ด้านแพทย์และ wellness ระดับโลกดังที่สุดมาเป็นกรรมการเอานักผู้นำธุรกิจ wellness ในโลกมาเป็นกรรมการเพื่อยุติธรรมให้แฟร์คนเชื่อแล้วไทยแลนด์เป็นเจ้าภาพจัดการใหญ่ไปเลย Miss Wellness World
อื
Thailand เป็น
ม
Miss Wellness World เนี่ยผมว่าพลังเนี้ยจะเปลี่ยนประเทศไทยครับ
ค่ะอันนี้ยังเป็นเป็นแนวคิดที่เราเสนอกันอยู่หรือว่ามีการขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมหรือยังคะว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ความจริงคิดมานานแล้วก็บังเอิญผมก็ขับเคลื่อนไปช่วยประเทศไทยแล้ว ผมเนี่ยไปติดต่อมาหมดและในทั่วโลกให้มาร่วมมือตอนนี้ผมได้รองประธานาธิบดีประเทศหนึ่งมาเป็นกรรมการรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีซึ่งเป็นเพื่อนกันมาเป็นกรรมการรัฐมนตรีตรินิแดดนายกนายกรัฐมนตรีไทยท่านหนึ่งศาสตราจารย์ระดับสูงสุดของโลก ทาง wellness ของยุโรปอิตาลีนะครับสวีเดนอเมริกาคนที่ผลิตงานวิจัยระดับโลกได้รางวัลและคิดว่าจะเป็นรางวัลโนเบลในที่สุดด้านการแพทย์และและทางเรื่องของยีนมาเป็นกรรมการได้ผู้ผู้นำธุรกิจระหว่างประเทศไม่ว่าเป็น Swiss Hotel Academy ไม่ว่าจะเป็นอะไรมาจากทั่วโลกเลยผมคิดว่าโอกาสมีแล้วเราก็ต้องโปรโมทให้ประเทศไทยเนี่ยดังสักเรื่องเหรอครับ
ครับ
ทำเรื่องนี้ผมเชื่อแล้วก็จัด
อืม
International Conference Golden Zone Wellness ให้เมืองไทยเป็นสุวรรณภูมิแห่งสุขภาพที่เป็นหนังสือที่ผมเขียนร่วมกับหมอท่านหนึ่งด้วย ซึ่ง
อืม
แปลว่าเมืองไทยเป็นเมืองทองเป็นทองที่มีค่าเป็นวัยวัยทองแบบมีความงดงามมีคุณค่าด้วยและก็เป็นทองที่เป็นมาตรฐานเหมือนเหรียญทองถ้าเปรียบเทียบเป็นสุวรรณภูมิแหลมทองจริงๆผมว่าถ้าเมื่อเราทำเมืองไทยแบบนี้ด้วยยุทธศาสตร์ต่างๆจริงๆมีประมาณสิบยุทธศาสตร์หลัก ที่ทำกันอยู่ในเพื่อทำให้เมืองไทยเป็นเมืองหลวง wellness โลกผมเชื่อนี่แหละ
ค่ะ
S-curve ตัวใหม่ที่จะดันประเทศไทย
อืม
และผมเชื่อว่าใครดมกลิ่นได้ก่อนและเข้าช่วยประเทศไทยร่วมมือกันทำเนี่ยประเทศไทยไปแน่แล้ววันนี้เรายังมีวารสารวิชาการด้าน
ครับ
wellness นานาชาติแบบนักวิชาการทั่วโลกยอมรับมาตีพิมพ์งานเรื่อง wellness ถ้าไปเอาไปโปรโมทไปวัดไว้วัดนางงามเราแบบมีวิชาการด้วยมีหลักสูตร
อืม
wellness สอนนางงามด้วยไม่ใช่แค่มาเดินเฉยๆแม่สอนเรื่องสุขภาพจะได้เป็นทูตมีความรู้ความเข้าใจในการโปรโมทไปทั่วโลกและดึงประเทศไทยเกี่ยวเกี่ยวให้ได้ประโยชน์เป็นศูนย์กลางโลกด้านนี้เป็นเมืองหลวง
ครับ
wellness โลกเอานักวิจัยทั่วโลกนี้ผมเอามาแล้วนะครับนักวิจัยจากทั่วโลกดังๆที่เอ่ยเอ่ยหลายประเทศทั้งยุโรปอิตาลีสวีเดนอเมริกา ประเทศต่างๆตอนนี้จะมาโฟกัสทำ wellness ในประเทศไทยในในระนาบวิจัยในระนาบกิจการปฏิบัติการในหลักสูตรในข้อตกลงและเราผมก็ไปดึงกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขมาร่วมมือโอ้โหผมคิดว่าถ้าทำกันอย่างจริงจังอย่างนี้เนี่ยและยังไม่เกิดอย่างอื่นก็ไม่ต้องคิดแล้วนะครับผมคิดว่า
อืม ค่ะ
Miss Wellness World Thailand และ
อืม
Miss Wellness World เนี่ยขึ้นเป็นกระแสแน่ที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศชาติเป็นตราสินค้ายิ่งใหญ่ในระดับชาติและนานาชาติผู้ประกวดก็จะภูมิใจมากพอได้
ครับ
ค่ะ
Miss Wellness มันจะภูมิใจกว่าเป็น Miss คนสวยธรรมดาครับ
ครับ อาจารย์ครับถ้าให้เห็นภาพตรงกันนะครับสำหรับตัว Miss Wellness ที่นึกไปพร้อมกันเนี่ยครับเขาควรจะมีองค์ประกอบอะไรหน้าตายังไงต้องหน้าไทยไหมหน้าลูกครึ่งต้องสูงไหมหรือหุ่นฟิตมีกล้ามอาจารย์อาจารย์มองให้เห็นภาพตรงกันคร่าวๆสักหน่อยสิครับ
ครับความจริงแล้วกรรมการเนี่ยต้องตัดสินให้แฟร์โดยใช้ความหลากหลายทั่วภูมิภาคทุกทวีปในโลกมาช่วยดังนั้นไอ้นิยามความงามเนี่ยผมเคยเขียนไว้ทางปรัชญาว่าความงามมันได้ต้องได้สัดส่วนได้สมองค์ประกอบสมสัดส่วนสมบูรณาการทั้งคนจะสวยไม่สวยเนี่ยมันหลายเรื่องนะทั้งหน้าตารูปร่างอันนี้ก็จริงด้วยแต่ว่าไม่ใช่ตามกระแส
ค่ะ
บางทีเอากระแสมันก็เปลี่ยนแบบวูบวูบวับวับแต่เอาตามสาระของปรัชญาประวัติศาสตร์โลก ห้าพัน ปีว่าเขามองความสวยยังไงผมคิดว่าตรงนั้นแล้วก็ตากรรมการก็เป็นจุดพินิจก็คิดว่าเราคงจะต้องสวยไม่ไม่น้อยกว่าเดิมแต่ต้องสวยไม่ใช่แค่ตามยุคไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับว่าสัญชาติอะไรลูกครึ่งไม่ลูกครึ่งผิวสีอะไรแต่ขอให้มีนิยามความสวยแบบที่สากลตั้งแต่ประวัติศาสตร์ ห้าพัน ปีที่ผ่านมาแล้ว
อืม
แล้วมันตรงกระแสได้ด้วยและทำให้กรรมการชนะใจโดยดุลพินิจส่วนใหญ่ของเสียงแบบเป็นกรรมการที่ยุติธรรมผมว่าแบบนี้กระแสโลกมันจะรับรองเราแต่ถ้าเราถ่วเราเราแค่ใช้เอียงข้างกระแสโลกก็จะไม่หนุนประเทศไทยผมว่าต้องไปแบบนี้และสปอนเซอร์ทั้งโลกที่เข้ามาช่วยหนุนเนี่ยเขาก็ต้องเขาจะแย่งกันเข้ามาผมเชื่อว่าผลลัพธ์มันมหาศาลคุ้มค่า
อืม
และแบรนด์สินค้าถ้าเกาะไปกับเวที Miss Wellness World Miss Wellness World Thailand เนี่ยสินค้าในประเทศก็ก็ก็จะได้ Miss Wellness World Thailand สินค้าไปต่างประเทศก็จะได้ Miss Wellness World และสินค้าทั่วโลกก็จะได้ประโยชน์ถ้ามาร่วมกับเรา มันกลายเป็นเวที Global Citizen เป็นเวทีประชากรโลกที่ช่วยกันดันวาระ Wellness โลกขึ้นสู่ agenda สูงสุดที่มันเกิดแล้ว
อืม
มันคล้ายๆ
ค่ะ
climate change นะครับ มันเป็น agenda ไปแล้ว เรื่องภูมิอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ Wellness กำลังจะมาแซงไอ้ climate change ในไม่ช้า เพราะกระแสนี้มาแรงมาก และผมคิดว่าประเทศไทยควรตื่นตัวและอย่าช้าเหมือนทุกครั้งไปติดสอยห้อยตามคนอื่น ครั้งนี้เราควรเป็นต้นทานเป็นคนนำกระแสโลก และวันนี้เสียงมติของประชากรโลกผู้ใหญ่ทั้งโลกเนี่ยต่างเห็นด้วยแล้วว่าไทยแลนด์เป็นหัวหน้าใหญ่ได้ เขาถึงอาสาตัวมาเป็นกรรมการร่วมกับเราระดับใหญ่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ระดับใหญ่มากๆในโลกมาเป็นกรรมการ ถ้าแบบนี้ผมคิดว่าโอกาสไทยแลนด์เป็นครั้งแรกใน
อืม
เก้าสิบ ปี
ค่ะ
ถ้าเราดัน S curve ตัวนี้ Miss Wellness World Thailand ที่จะประกวดใครวิ่งเข้ามาต่อคิว มันจะมีคนเบียดพื้นที่ข่าวได้น้อยครับ ดังนั้นใครเป็นใครเป็นมา support เป็นสปอนเซอร์เป็นอะไรเนี่ยพวกนี้จะได้ประโยชน์ก่อนเป็นต้นทางคนอื่นตามมาทีหลัง
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าโอกาสดีที่สุดของประเทศไทยแล้วครับ ในความเห็นผม
ค่ะ
ได้ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ